บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังบันทิตานาจะเสวนาปูชาปัตปุจะปูชนียังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจาปุเพจกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังอุปทารัสสะสังคโหอนากุลาจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจายาตากานันจะสังคโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจาสันตุทีจักตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวะจัสสตาสัมมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสาสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพามจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกัตธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิสกตวานะสัพพัทธ มะปะราชิตาสัพพัทธโสถิงขัดฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันเต บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินเจวิตังอิทธาวาหูลังวาสักเกสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังสติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุตสุวัติโหนโตขยังวิราคังอมตะปณีตังยัทนาคาสักยมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนโตยังพุทธเศรษโธปาลวนายีสุจิสมาธินาตาอนันตมา สมาธิมานันกาลิกันกัญญามาหูสมาธินาเตนะสาโมสนาวิชติอิทัมปิสังธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนโตเยปุคลาทาสตังปัสสถาสตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตนะขิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนโตเยสุปยุตตามานัสสะทันเหนะนกามิโนโคตมัสสะสนามีเตปฏิปตาอมตังวิไคหารัตถังมุทานิพุติงพุชาพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนาวังนาถิสัมภวังวิวิรัตติตายติเกภวสมิงเตขีนพิชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีลายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมสหัสวรรค อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชา อัตตาทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวจะคันทโพนะมาโลสหโพมุนาชิจังอภิอปชิตังยายิลาตถารูปัสสะจันตุโนบทที่สี่บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตตมิมิทางเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทธพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเว นะมาปรมปรายะมาอาติกิลายะมาปะทะกสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการปริวิตกเกนะมาทิฏนินะนัก ทิฏฐินัตนานักขันติยามาภัพพะรูปตายะมาสามโนโนคะลุยะถาตุเมเห อัตตนาวชาเนยยาถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูคาละหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปชา เหยยาถะยะถาตุมเหอัตตนาวชาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวินยูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเห ตุมเมเหอุปสัมสัมปัช ชะวิหะเนยยาถาติ บทที่ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตามะปะมายุงชะรูปานีตัสสนะสันติตานาเอตังพายังพระละเนเปขมาโนปุญญานิกายิลาถาสุขาวหานิ อุปานียติชีวิตามะปะมายัง ชะรูปานีตัสสะนะสันติตานาเอตังพะยังมะละเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหยสันติเปโขโยทะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวะมาโนปกาโลปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสักขมาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงขัจฉติธัมเมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกขิเอสามะโควิสุทธิยาสเพสังขาขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกขิเอสามะโควิสุทธิยาสเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา บทที่ สิบหก บทสวดอปันนะกะหะ นะกะชาดก อปันนะกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอาปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจะ อารามลุขเจตยานิมนุสสาพยันตพยตัดชิตา เนตังโขสารนังเขมังเนตังสารนามุตตมังเนตังสารนามาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจัพพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคโตจัตตาริตาจัตตาริอริยสัจจานิสามปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขะสามุปาทางทุกขัสสะจะเต จะอติกามังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปัสสมามะคามินัง เอตังโขสารนังเขมังเอตังสารนามุตตมังเอตังสารนามาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานาวาคามายนัมปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาเตตีตัมปะหีนันตันตังอปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธานุ มะนุพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกโปร่งเถิดอาเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังโสเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังคลันเตนะมหาเสนนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอัจจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลสิบบทที่สิบแปดบทสวดพิณหาจะปัจจเวกขณปาฐะชาลาธโมหหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาปิหินานาภาวโวนินาภาวโวเราจะละเว้นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามสักโกมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกาลิสามิกัลยาณังวาวาปะกังวาทัสทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอมหิอวิหาปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุขาพยาปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปีนานิโนเอตาวตาจามหิภาสสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจงนะจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภานามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกาโลนเตถาวิหารมันทะเลเทระจามัตนานวกาจาภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทะชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปัจฉิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกาโลนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสามโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอาริยปะเวทิเต บทที่ยี่สิบบทสวดสัพสัพพะปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภานามเสปุญญัสสิทานิลกะกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะ ยะทิถาวาอัญเยมนัตตะเวลิโนสัตตาตินทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเจกตะตุโวกาลาสังสารันตาภวาภเวญาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะมะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหตุอเวริโนสุขชีวิโนเขมปะทันจะปปปนตุเตสาสาสีนตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วน จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้า เป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งกันกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยเมื่อที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุทั้งมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ